มาแป๊บเดียวไงมาถ้าไม่มีคนดูก็ไป เผื่อมีคนดู
ไปเรื่อยๆไงถ้าแบบอืมที่ร้านเนี่ย
YouTube
เออ คนติดตามมันก็ไม่เท่ากัน
อืม มีต้องพันหนึ่งโหไม่มีใครเข้าดู คงไปหาอะไรดูอยู่มั้งช่องอื่น
ไม่น่าอยากนั่งใช่ไหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อื้อหือไม่ได้เอาขากล้องมาด้วย ง่วงอย่างเงี้ย เอา สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับ อยากถามอะไรถามได้เลยครับ ไอ้นุอยู่ข้างนอกเหรอ คน ไอ้นุอยู่ข้างนอกเหรอ ไอ้เฮียนุดูอยู่แน่เลย ไอ้นุมึงเข้ามาข้างในดิ
อืม
สวัสดีครับ คอมเมนต์คุยกันได้ครับ มีใครอยู่ไหม มึงดูอยู่เหรอ มึงดูไลฟ์สดอยู่เหรอ
อะไรนะ
มึงได้ดูไลฟ์สดอยู่ปะ อืมอันนี้ดูสัตว์เดินเข้ามาพอดี
ผมคุยกับหญิงอยู่
เย้คุยกับหญิงแล้วตอบคอมเมนต์กันหน่อยนึง
รูปรูปหนึ่ง
เฮ้ยนุเขาถามว่า เรือนเดิมกับเรือนคว้าน วิ่งดีขึ้นมากไหมครับ
อะไรนะ
เรือนเดิมกับเรือนคว้านอะ มากครับผมตอบไปแล้ว
แบบแบบแบบไหนเล่นเดิมหรือเล่นขวา
เอาเรือนเดิมไปคว้านไง
ไอ้ลิ้นเหรอ
อืม
อ๋อเล่นขวานดีกว่า
อืม ก็ ลิ้นเดิมมันก็ได้อากาศน้อยครับรถอะมันต้องการอากาศถ้าเราทำลูกแล้วอะมันต้องการอากาศเยอะขึ้นครับแล้วก็ แล้วก็อากาศเรามีอากาศให้มันเราก็ต้องมีน้ำมันให้มันด้วยครับ เราเพิ่ม เรือนไปแล้วเราก็ต้องเพิ่มหัวฉีดเพิ่มตามตามไปด้วยให้มันเหมาะสมกันนะครับ มันก็ถึงจะแรง ถ้าเพิ่มลิ้นอย่างเดียวมันแรงขึ้นกว่าเดิมมันติดมือขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ก็ ยังไม่เหมาะสมตามที่เครื่องมันต้องการนะครับ
ก็ต้องก็ต้องคว้านคอนลีดด้วย
เออควานลีดนิดนึงนิดนึง ถ้าลูกเดิมไม่ต้อง ถ้าถ้าทำลูกก็ขยายขึ้นมาใหญ่นิดนึง
พี่พี่จะทำลูกลูกหกหกสิบเลย
เออหกหก
<laughs> จะทำว่ากดใคร
ทำขับใช้งาน
เปิดอ่านข่าวกันญาติหกสิบอันนี้
อืม ขับใช้งานเลย ขับใช้งานลูกหกหก
โอ้โหหกหกผมว่ายังไงยังไงขับใช้งานยังไงก็ต้องมีบ้างนะก็ต้องมีพังบ้างนะ
อืม
ของผมขนาดลูกแค่หกสิบยังจอด
มีอะไรถามอีกไหมครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเข้ามา ถามอะไรมาผมตอบหมดเลยถามมาเลย มาถามมาถามมาถามมา อยากตอบวันเนี้ย อ่ะผมยกยกตัวอย่างให้ เรื่องเรือนเนี่ยยกตัวอย่างให้นิดนึงดีกว่าสมมุติว่าลูกเดิมอ่ะที่ผมเคยใส่นะผมใส่ เดิมๆเลยนะมีแคมใส่สัก เรือนเดิมอ่ะมันยี่สิบสองมิลนะครับ เราก็ใส่สักยี่สิบห้ามิล ยี่สิบห้ามิลหัวฉีดคลิก แค่เนี้ยผมว่าวิ่งดีแล้วที่ผมเคยเคยทำแล้วนู้เนาะ
อืม
เดินยี่สิบห้ามิลหัวฉีดคลิกวิ่งดีแล้วแรงแล้วเห็นผลแน่นอน อืม ถ้ามีคนดูอยู่นะ
โอตาไลฟ์สดที่ไหนยูทูบ
YouTube เดี๋ยวไปเพจต่อด้วย แต่ก่อนก็แรงนะแบบไม่ต้องใส่แคมเลยนะ
อ่า
ไม่ใส่แคมมีหัวฉีดมีลิ้น ท่อ แรงชิบหายแล้ว ถ้าใครไม่อยากทำนะครับทำ
แคมเดิมเกียร์แคมเดิมเกียร์ก็แรงนะ
เออเอาแคมเดิมไปเตรียม
สำหรับลูกเดิม
ใช่ แค่นี้ก็วิ่งแล้ว แค่นี้พวกก็ร้องแล้วไม่กล้าวิ่งด้วยแล้ว
นี่ไงกดตาขายของเนี่ยแคมเดิมเกียร์มีอยู่ <laughs> เขามีเอาไปซ่อน
อืม ไอ้เหี้ย มันเน่าแล้ว
เนี่ยแล้วเขาไม่แล้วเขาไม่แล้วเขาไม่ทำรถแล้วด้วยนะ
อืม
หาอย่างยากอะ
item rare item
แถวนี้ไม่มีไม่มีใครรู้จักเลยนะ
อืม
นี่สตาฟบอกว่าเราเราดูโปรเจกต์ใหญ่นะ
อืม ไม่มีคนดูเลย ถ้ามีคนดูสักสิบคนเนี่ยสนุกแล้วไอ้เนี่ยคุยกันมันแล้วไอ้เนี่ย ไม่มีใครดูเลย โคตรเซ็งเลย สักสิบห้าทีถ้าไม่มีคนดูเนี่ยไปละไปไปในเพจต่อ เมาละนิดจ้ะ วันละนิดจิตแจ่มใส จะได้ไม่ต้องคอมเมนต์ถามไงเวลาไลฟ์สดอะเนาะเวลาไลฟ์สดอะ ถ้าใคร ดูย้อนหลังคลิปนี้นะครับก็ มารอดูได้นะผมจะมาแบบมืดๆบางทีก็มากลางวันนะครับกดกระดิ่งไว้ก็ได้ก็แจ้งเตือนอะแบบ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องคอมเมนต์ถามนะครับว่า มาถามมันก็ไม่เข้าใจเดี๋ยวผมพูดอย่างนี้เลย มันก็ น่าจะ ละเอียดกว่าถามมาต่อไปเลยครับ ก็กดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อแจ้งเตือนเวลาผมไลฟ์สดก็ได้ ก็อยากให้ไลฟ์ทุกวันไหมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อยากจะลองไลฟ์สดดูว่าที่เขาตอบตอบเม้นต์กันตอบยังไงตอบไม่ทันมันเป็นยังไงวะนะ ลองดูครับ ถ้าใครมาดูย้อนหลังคลิปนี้ก็ รอกดกระดิ่งไว้เลย ใครอยากถามอะไรแบบให้เข้าใจสงสัยเรื่องอะไรก็ถามเลยนะครับเรื่องรถ ถ้าผมมีความรู้ผมจะตอบให้นะครับ ถ้าผมเคยลองมาแล้วนะอันไหนผมไม่รู้ผมก็ ไม่ตอบ ตอบไม่ได้เพราะเราไม่ไม่มั่นใจนะครับ ต่อไปเดี๋ยวก็มั่วอีกพังอีก
อืม อืม อืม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 
เดี๋ยวสักสิบห้าทีผมไปในเพจนะครับตามไปในเพจต่อก็ได้ครับเพจต๊ะบัง Channel กดไปกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวไปเพจต่ออีกสักสิบห้าที ถ้าไม่มีใครดูนะถ้ามีคนดูก็ ไปต่อถ้าไม่มีใครดูก็ไปเจอกันที่เพจนะครับถ้าใครมาดูย้อนหลัง ต่ออีกสักนิดหน่อย แบบแบบนี้เลยไม่ต้องมีไม่ต้องเปิดเพลงหน่อยจะโดนลิขสิทธิ์กระจายเลย ผมไลฟ์ไปหลายครั้งนะครับ น้องมันเปิดเพลงติดลิขสิทธิ์มันเลยนี้ ลบคลิปกระจายเลย
มาเลย
ต้องเปิดเพลงต่างชาติ
โอ้โหโดนไอ้เหี้ยเพลงสากลน่ะ ร้องนี่จะไม่โดนไอ้เหี้ยก็ YouTube มันเป็นไอ้นี่ไง ของต่างประเทศไง
ได้ได้ได้เพลงไง เพลงเพลงเพลงเติร์ดอ่ะ
เออเพลงตื้อได้
เพลงเติร์ดมันไม่มีของใครอยู่แล้ว
เออ
อี ดี เอ็ม เงี้ย
อืม เปิดหมอลำอ่ะเปิดหมอลำได้อยู่
อืม
หมอจะหมอลำก็มีลิขสิทธิ์
อืมเออที่มันแบบตีกลองอย่างเดียวดิไอหมอลำที่มันมีแต่ดนตรีอ่ะ
อ๋อที่ว่าหมอลำแบบพวกนกน้อยอุไรพรอย่างเงี้ย
เปิดโคโยตี้อ่ะ
อืมอืม
พี่เปิ้ลไปไหน พี่เปิ้ลไปไหน
อ่ะเอาของเลย สวัสดีครับสวัสดีครับใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ อยากถามอะไรก็ถามเลยครับเดี๋ยวตอบให้ ถ้าผม
อันนี้ไลฟ์ในกลุ่มอะนะ ใน
ไลฟ์ทำเหี้ยในกลุ่ม
ไม่ใช่ไลฟ์ในเพจอ่ะ
ใน YouTube
อ๋อ อยากอยากเข้าไป
ไม่ไลฟ์ทำต้องตีนเลยในกลุ่ม
อยากเข้าอยากเข้าไปปั่นป่วนกัน
หนึ่งคนนี่มึงวะเนี่ย
เพิ่งเข้ามาเอง
ก็นั่นแหละ น่ะไอ้สัส เหี้ย กดไลค์ดิกดไลค์ดิ กดไลค์ได้ปะ สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ปัญญานี่หว่าใช่ปะ
อืมปัญญา
โอ้โห เสียประสาทหมดตกใจหมดนึกว่าใคร เออพี่ผมไม่ได้ไปไปเอารถเลย ขี้เกียจเดี๋ยวไอ้โน้มช้าโทษไอ้นู้เลยด่าไอ้นู้เลย ผมว่าจะไปกลางคืนเหรอพี่ผมกลัวคนเขาเลิกงานอ่ะตอนเย็นอ่ะ เลิกงานตอนอะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ย เลิกงานตอนเย็นรถมันเยอะไงแล้วมันต้องตั้งลำให้มันตรงแล้วถอยเข้าไปอ่ะ กลัวมันขวางเขาอ่ะรถมันเข้าออกเยอะหัวโค้งด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออชอบเหรอ เออชอบชอบ
ถึงหน้าสุดท้ายของปฏิทินที่ที่ซ้ำมาเจือทั้งปี
ไอ้หนุ่มทำอะไรเนี่ย ไอ้หนุ่มทำอะไรเนี่ยไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มทำอะไรเนี่ย ฮะ
ไหนดูดูดูดิ บอกให้กดไลค์ก็ดู
กดไลค์ยังไงอะผมกดไม่เป็น
นี่ไง
อ๋อ
พี่จะจบคือที่
อุปกรณ์อะไรพี่ อ๋อ เอ็ม เอ็กซ์ เหรอ อ๋อโอเคพี่โอเค มาเลย
สวัสดีครับผม
มีนัดทำรถหลายคันอยู่แต่ไม่เป็นไรมาเลยเดี๋ยวทำให้พี่แป๊บเดียวเอง
นั่งเฉยๆค่ะ
ถ่ายมันเครื่องไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวเพื่อน สมุทรปราการครับผม
เอื้อพี่บอยเนี่ย
แถวไหนอ่ะ
เย้ ไหนไหนไหนดูดิ
ใช่
ไม่ไม่ใช่
รู้ได้ไงวะ
<laughs> เย้
ใช่เหรอ
ซบไหล
เออจริงเหรอ
กำลังติดเลยช่วงนี้
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ติดทั้งคู่อ่ะ
อืม อาถรรพ์อาถรรพ์บอยไม้
ฮะ เรียน สวนมัน
ใครถามไม่ถามได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ได้
สวนสุนัน
ถ้าไม่มีคนดูถ้าภาพผมจะไปนะครับ
อืม แต่ไม่อยากเป็นทหาร
ไม่มีคนถามอะไรเลย อยากตอบ
ขอไม่บอกใช่ไหม
มันจะกระตุกกระตุกเลยนะผมโทรศัพท์ผม เน่าไปหน่อย
ดูดิ
เดี๋ยวมีเงินค่อยอัพ ไว้ทำคลิป
ให้ทายให้ทาย หน้าเด็กอย่างนี้
ก็จะสิบห้านาทีแล้ว
อันนี้อันนี้พูดจริงปะเนี่ย
ถ้าไม่มีใครเข้ามาดูเดี๋ยวผมก็จะไปแล้วนะครับถ้า
เออพี่คิดดิ
ใครเข้ามาดูคลิปนี้ย้อนหลังก็ตามไปดูในเพจต่อได้นะครับถ้าแบบ อยากจะถามอะไรนะครับในเพจต๊ะบังนะครับ ก็น่าจะแชร์ได้ง่ายกว่าน่าจะมีคนดูเยอะกว่านะครับ
ไม่ดู สูงกว่านั้น
ก็ถ้าใครอยากถามอะไรโดยที่ไม่ต้องคอมเมนต์ไม่ต้อง
สูงกว่านี้อีก
ไอ้นี่นะครับก็ เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับในไลฟ์ก็มารอตามในไลฟ์ก็ได้ฝากกดกระดิ่ง เพื่อไว้แจ้งเตือนนะจะได้ผมไลฟ์จะได้มามาทันกัน
โอ้โหเดาโคตรง่ายอะ
กี่โมงอะ สี่ทุ่มแล้วนี่หว่าโห น่าจะนอนกันหมดแล้วมั้งนะ
นี่มันมีแบบพวกเราอยู่ยังไม่นอน
อีเชียก็มีแต่พวกเรา
ใช่เหรอ โอ้ยเออว่ะอืม เคยไปว่ะ ราชประชา เด็กไหนเราอะ
สวัสดีครับ อ่ะสิบห้านาทีละ ไปดีกว่าไม่มีใครดูเลย
ไม่มาอยู่
เดี๋ยวไปในเพจต่อนะครับถ้าใครมาดูก็ตามไปในเพจได้
เหมือนจะได้ยินนะแต่ว่าไม่รู้จัก
ไปละ